ไหนๆก็ได้แล้วน่ารักมากก็เอาคนต่อไป
เอ้ยใครอ่ะ
กับ
ว้ายว้ายจริงเหรอมึงโทรไปบอกเขาให้เขารับได้ปะ อุ้ยเขาจะรับไหมอ่ะ
เท่าเทียมหรือมากกว่า
ของพี่กัฟคือโอนไปเลย 3,000 ถ้าเขารับก็คือจบรายการได้เลย
แต่ถ้าเขาไม่รับ
หรอ
ก็จะโทรอีกจะโทรจนกว่าเขาจะรับหลอกกูปะเนี่ย
ไม่หลอก
เป็นพี่เบสรับแล้วคุยแทนกูไม่เอานะตัวแทนมาคุยไม่อุ้ยมึงแป๊บนึงกูเขิน
ติดสายเขาติดสาย
โอ๊ยมารับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่ไม่ได้อยู่กับพี่กัฟเหรอ
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ใช่
แม่แรงมากไม่อยากทำรายการแล้วว่า
อ้าวน้องไม่อยู่เสียใจด้วย
แม่พูดอะไรก็พูดไปหูดับแล้วตอนเนี้ยไม่ได้ยินอะไรแล้วเสียใจอ่ะแม่งั้นไว้เจอกันนะแม่ค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยตัดสายอย่างเร็วเลยอ่ะมึงแกล้งกูเหรอก็
เป็นไรอ่ะ
ทำไมมึงให้กูเจอความผิดหวังตั้งแต่ช่วงแรกๆของวันเลยอ่ะ
แม่
ใคร กราฟเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลว้ายเฮ้ย ฮัลโหลกราฟได้ยินเสียงกราฟก็
ครับ
ชื่นใจแล้วว่า คิดถึงกราฟมากๆเลยนะ
คิดถึงเหมือนกันครับนี่ทำอะไรอยู่ครับ
ถ่ายรายการ
ถ่ายรายการอยู่เหรอครับ
ใช่แต่จริงๆอะถ่ายรายการเสร็จแล้วแต่กราฟโทรมาก็เลยเปิดกล้องใหม่ทั้งหมดแล้วก็ทีมไฟทุกคนก็คือยกไฟมาแบบเริ่มใหม่หมดเลยจะแบบเข้ารายการใหม่
เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับผม
นะช่วงนี้สบายดีใช่ไหม
ก็เรื่อยๆนะครับพี่ก็นอนนอนเยอะครับช่วงนี้
โอ้ย
ได้นอนเยอะ
นอนเยอะแล้วฝันถึงพี่บ้างไหมนะตอนนอนอ่ะ
ฝันทุกวันเลยครับ
<laughs> เอ้ยเมื่อกี้พี่เบสอ่ะเขาไม่ยอมให้ฉันคุยกับแกอ่ะ
อ๋อแล้วทำไมพี่เบสไม่ยอมไม่คุยครับ
พี่เบสเฮีย
เปิดกล้องได้ครับเปิดกล้อง <laughs>
<laughs> ไว้เจอกันนะคะขอบคุณมากนะ
ครับคิดถึงครับไว้เจอกันครับพี่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสมทบทุนเลยสรุปยอดโอนทั้งหมด 26,363 บาท ได้คุยกับกัฟแล้ว กัฟ <laughs> นี่แล้วพี่บอกว่าถ้ากัฟรับเดี๋ยวพี่สมทบทุนทำบุญเพิ่ม
เท่าไหร่ครับผม
อะไรนะเป็นยอดเงินสมทบทั้งหมด 26,363 บาท
ครับงั้นเดี๋ยวผมช่วยบริจาค พันได้ไหม
โอ้ยขอบคุณนะโอ้ยตายละโอ้ยไอ้ทำได้ทำบุญร่วมกันชาติหน้าเราต้องได้เจอกันอีกนะ
แน่นอนครับพี่
โอ้ย ขอบคุณนะกับนะได้คุยกับผู้ชายแล้วทำบุญเท่าไหร่เราก็คือไม่กลัวเลย <laughs> โอเคตายแล้วนึกว่าจะไม่ได้คุยแล้ว ไปทิ้งขยะดีกว่าสรุปยอดเงินรวมตอนนี้นะคะน้องกราฟช่วยสมทบทุนทำบุญอีก 2,000 บาทนะคะแล้วก็พี่เบสนะคะช่วยอีก 1,000 บาทนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน คนที่เราคุยสายด้วย พี่เบสก็เลยช่วยสมทบทุนด้วย 1,000 บาท ยอดรวมตอนนี้ 29,363 บาทจ้า เย้